สวัสดีค่ะ พบกับtheechannel ธีร์ แดนอีสานค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เขียวเปอร์เซ็นต์แดง ทำไมถึงเป็นเปอร์เซ็นต์เขียวเปอร์เซ็นต์แดง ไม่ได้อยากจะบอกว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เขียวและเปอร์เซ็นต์แดงนะคะ ตัวเนี้ย เราสามารถดูได้นะ แต่มันก็ไม่ใช่เกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินการผ่านเกณฑ์การตั้งค่าโฆษณา ตัวเนี้ยไม่ใช่ ปัจจัยหลัก แต่เพียงแต่ว่าคือเป็นรายงานให้เราดูในช่องของเราเองในคุณภาพของช่องเรา เราดูเพื่อจะดูว่าเราควรจะไปปรับหรือพัฒนาในหัวข้อไหน ซึ่งใน 4 หัวข้อในเรื่องของคุณภาพมันก็จะมีเรื่องของการเข้าถึงค่ะ การโต้ตอบหรือว่ามีการปฏิสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีการจำนวนดู 3 วินาที ดู 1 นาที มีแค่นี้เองค่ะ หลักๆทั้งหมดก็คือ 4 หัวข้อ ซึ่ง 4 หัวข้อนี้ค่ะ จะใช้ประเมินในช่องของตัวเอง คุณภาพช่องของตัวเองแค่นั้นเอง ในเรื่องของการเข้าถึงถามว่าเวลาที่เราเป็นแดงหรือว่าติดลบแดงทำยังไงล่ะ วิธีแก้นั่นก็คือทำคลิปลงไปเยอะๆ แล้วก็เพื่อชดเชยในคลิปบางทีเราลงจำนวนปริมาณเยอะแล้วเผื่อมาวันนึงเราก็ลงปริมาณน้อยในเรื่องของจำนวนวอลลุ่มของจำนวนคลิปนะคะมันไม่เท่ากันไอ้ตัวนั้นนะคะก็จะเป็นลบแดงให้เรา เราก็แค่เติมคลิปลงไปค่ะ ให้มันมีจำนวนมากพอแค่นั้นเอง ส่วนในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์หรือการโต้ตอบ นั่นก็คือเวลาที่มีคนเข้ามาดูคลิปเรานะคะ เราก็ให้เข้าไปตอบ โดยที่ถ้าหากว่าเราทิ้งไปเลยไม่ตอบเลยเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นมันแดงแน่นอนอยู่แล้ว แต่ทำยังไงจะให้ขึ้นมาเขียวก็ให้ทยอยเข้าไปตอบในคลิป แต่ระวังนิดนึงนะ อย่าตอบเร็วนะ เดี๋ยวมันจะติดในเรื่องของลดการมองเห็นในเรื่องของ session หมดอายุการที่ทำอะไรตอบถี่ๆรัวๆทุกอย่างที่มีการทำซ้ำๆเดิมๆตอบถี่ๆรัวๆด้วยคำพูดหรือสติกเกอร์เดิมๆคำพูดเดิมๆอันเนี้ยก็จะถูกลดการมองเห็นโดยอัตโนมัตินะคะ อีกในเรื่องของเรื่องการดูคลิปจำนวน 3 วิขึ้นไป นั่นก็คือเราประเมินได้ว่าคลิปนั้นที่เราลงไปแล้วอะค่ะ ส่วนมากแล้วคนดูส่วนใหญ่ดูของเราที่ 3 วินาทีหรือว่าดู 1 นาที อีกช่องหนึ่งมันก็จะเป็นในเรื่องของดู 1 นาทีขึ้นไป แค่นี้ค่ะ มันจะอยู่แค่ 4 หัวข้อแค่นั้นเอง ในเรื่องเปอร์เซ็นต์เขียวแล้วก็แดงแค่นั้นเป็นตัวชี้วัดและประเมินช่องของเราให้เรารู้ว่าเราควรจะไปยังไงต่อ แล้วก็คือไปแก้ไขตรงไหนในแต่ละจุดให้มันกลับมาเขียว ถามว่าถ้าแดงทั้งหมดหรือตลอดหลังมีโอกาสได้รับเครื่องมือการตั้งค่าไหม ก็มีค่ะตามปกติเขาจะรายงานเราทุก 28 วันนะคะ มันเป็นการส่งรายงานให้เราดูว่าเราควรจะพัฒนาในหัวข้อใด ๆ แค่นั้นเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เดี๋ยวเรื่องหน้าเราก็มาเล่ากันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วนเวียนอยู่ในเรื่องเพจนี่แหละ เพราะว่าแม่ดี้ก็ประสบความสำเร็จตรงนี้มาเอามาแชร์บอกต่อนะคะ สวัสดีค่ะ